แหล่งเงินกู้เงินได้ง่ายๆ กับแอปส้มเพียงแค่มีบัตรประชาชนใบเดียว จริงไหมที่คุณมีสองสิ่งนี้ คุณก็สามารถจะกู้เงินได้ง่ายๆ ภายใน 24 ชั่วโมง ทำให้คุณก็มีเงินใช้ผ่อนของก็ได้ด้วย ผ่อนไปใช้ไป แม้ว่างบคุณจะน้อย คุณก็มีโอกาสได้เงินใช้เหมือนกัน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ แค่คุณมีแอปส้มและมีบัตรประชาชน เชื่อไหมว่าแอปส้มเองตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เขาก็เร่งส่งคำเชิญให้กับลูกค้าของเขา ให้มากดรับสิทธิ์เพื่อนซี้ยามฉุกเฉิน S Easy Cash สินเชื่อเงินสด ซึ่งในส่วนนี้คุณจะได้วงเงินสูงสุดที่ 20,000 บาท หากคุณไม่ได้กดยืมเงินจากเขา เขาก็ไม่คิดดอกเบี้ยจากคุณ ฉะนั้นถ้าใครมีคำเชิญมาแล้วนะ คุณก็สามารถสมัครไว้ก่อน มีเงินไว้ก่อนก็อุ่นใจดี แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รับคำเชิญล่ะ จะต้องรอจนถึงเมื่อไหร่แล้วก็จะดูได้ไหมล่ะ ว่าคุณเนี่ยจะได้รับคำเชิญเมื่อไหร่กัน เชื่อว่าทุกวันนี้หลายคนก็ยังคงรอคอยนะ สินเชื่อ ที่เขาไม่เอาสลิปเงินเดือน ไม่เอาใบรับรองเงินเดือน ไม่เอา statement และสามารถให้สมัครได้ทุกอาชีพ สิ่งที่เขาต้องการก็คือบัตรประชาชนเพียงใบเดียวของคุณ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เอาเอกสารใด ๆ เนี่ย จริงๆแล้วเขามีกติกานิดนึงซึ่งหลายคนยังไม่รู้ แล้วก็ดูไม่เป็นด้วย ในเรื่องของการเป็นนักซื้อของคุณเนี่ยสำคัญนะ ถ้าคุณเป็นนักซื้ออยู่ในระดับเลเวล Gold ของเขาเมื่อไหร่ คุณจะได้รับคำเชิญ และถามว่าระดับเลเวล Gold เนี่ยคือมันประมาณไหน มันก็จะประมาณว่าการสั่งซื้อสะสมของคุณเนี่ย คือตั้งแต่ 7,500 บาท limit แค่นี้เอง หรือใช้จ่ายครบ 24 ครั้งโดยประมาณ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยล่ะว่าคุณเองอยู่ในเลเวลไหนแล้ว อันนี้มันสามารถดูได้นะ ดูในแอปเลย คือเข้ามาในแอป Shopee นะ แล้วคุณก็ไปหาเมนู Shopee Reward เข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะบอกเลเวลของคุณ ซึ่งแต่ละเลเวลมันก็จะมีกำหนดอะไรเล็กๆ น้อยๆ คุณก็เพียงแค่ต้องซื้อของใช้จ่ายกันบ่อยๆ ต่อเนื่อง มันก็จะเป็นการรักษาเลเวลของคุณด้วย พอเลเวลคุณขยับขึ้นเนี่ย มันก็จะปรับขึ้นเองนะ แม้ว่าคุณเองตอนนี้เช็คดูแล้วเนี่ย คุณจะอยู่ในระดับ Gold แต่ว่าคุณยังไม่ได้รับการแจ้งเตือนเนี่ย อันนี้คุณก็ต้องรอด้วยนะ บางคนเนี่ยต้องรอจนถึงระดับแพลตินัมแล้ว เพิ่งได้รับคำเชิญก็มี ทีนี้ใครที่ถึงระดับโกแล้ว ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีคำเชิญเนี่ยส่งมาในแอป หรือไม่ก็ SMS เลย ถ้าคุณเห็นแบบนั้นคุณจิ้มเข้าไปสมัครได้เลยนะ ไปกดสมัครแล้วก็ไปสแกนหน้ายืนยันตัวตนให้มันเสร็จสิ้น จากนั้นก็รอนะ3 วันทำการเนี่ยเขาจะแจ้งผลในระบบ Shopee เนี่ยจริงๆเขาให้วงเงินได้เยอะมากๆ แต่ว่าคุณจะได้เยอะแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังซื้อของคุณนั่นแหละ คุณซื้อเยอะ คุณก็ได้วงเงินเยอะ คุณใช้บ่อยซื้อบ่อย คุณก็ได้วงเงินเพิ่มอีก ทีนี้การจะได้วงเงินเพิ่มเนี่ย มันจะต้องเป็นคนที่ไม่ได้จ่ายโปะจ่ายก่อน คือจ่ายตรงเวลานั่นแหละ พอดิบพอดี จ่ายเพื่อให้เขาได้คิดดอกเบี้ยคุณบ้าง แล้วหลักๆนะ โดยรวมแล้วเนี่ย S Easy Cash ก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างที่หลายคนคิด ใครที่ยังไม่ได้รับคำเชิญ ก็เข้าไปใช้งานบ่อยขึ้น ซื้อของบ่อยขึ้น ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร วันไหนไม่มีตังค์ซื้อ ก็เข้าไปเช็คอินไปรับ coin ไปเล่นเกม สุดท้ายแล้วก็มีลุ้นได้เหมือนกันทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel.